บรรยากาศเช้าๆกับอีกมุมหนึ่งของไร่ดินชุ่มฟ้านะครับ ช่วงนี้นะครับข้าวไรเบอรี่ นะครับข้าวไรเบอรี่กับแปลง นาข้าวของไร่ดินชุ่มฟ้านะครับ ก็เริ่มออกรวง นะครับ เริ่มออกรวงเต็มหมดแล้วนะครับ เริ่มออกรวงเต็มไปหมดแล้วก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศอีก แบบหนึ่งนะครับ ในฤดูกาลช่วงทำนา นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละช่วงฤดู นะครับ ข้าวที่ทุกท่านเห็นนะครับ ทางไร่จะ เลือกปลูกเป็นข้าวไรเบอรี่นะครับ ถือว่าเป็นข้าว เพื่อสุขภาพนะครับในยุคปัจจุบัน นะครับ ลักษณะรวงเขาจะเป็นสี แบบที่ทุกท่านเห็นนะครับ จะออกดำๆนะครับ ถ้าเขาแก่จัดหรือถ้าสุกนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเลยนะครับ ลักษณะ ช่วงนี้นะครับฝนก็เริ่มทิ้งช่วง นะครับ ฝนเริ่มทิ้งช่วงประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ <laughs> ก็ดีครับจะได้ ให้ดินได้ พัก <laughs> ให้ต้นไม้ได้ดูดซับ นะครับ ได้ดูดซับน้ำนะครับ ได้ดูดซับน้ำให้เหือด ระเหยให้เหือดแห้งมากกว่านี้ นะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา หลายอาทิตย์นะครับ ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลย นะครับ ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ทำให้ดินนั้นเขาเรียกว่าชื้นน้ำอยู่ตลอด นะครับผม สำหรับในเช้าวันนี้นะครับ ก็เอาข้าวนะครับไรเบอรี่นะครับในช่วงฤดูกาลนี้บรรยากาศมาฝากทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด นะครับ จะเป็นจุดด้านข้าง นะครับ ที่เราทำเป็นกันชน นะครับ ที่เราทำเป็นกันชนสำหรับ ที่ไร่ดินชุ่มฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเวลาลมพายุมาเวลาฝุ่น เวลาเขาฉีดยาฆ่าแมลง นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างครับ นะครับ ตรงนี้เราปลูกไผ่ซางหม่อนเป็นกันชน นะครับ ตอนนี้ก็โตแล้ว นะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ครับไผ่ซางหม่อน นะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ลำต้นตรงนะครับสวยงาม นะครับ สวยงามมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เห็นไหมครับ เสียงของธรรมชาตินะครับ <laughs> นกเข้ามาอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาแล้วครับ นี่นะครับก็จะสวยงาม นะครับ อนาคตเราก็เอาลำมาใช้งานได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำ bamboo charcoal หรืออาจจะอยากมีโฮมสเตย์ไม้ไผ่อีกสัก3 ปี ทำโต๊ะทำเตียงทำแคร่ทำเก้าอี้ไม้ค้ำยัน ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับสำหรับไม้ไผ่ เอาละครับสำหรับเช้านี้ก็พูดคุย นะครับพูดคุยกับทุกท่าน สวัสดีมีความสุขจงเป็นของทุกท่านครับ สวัสดีครับผม